หยิบมาดูวันนี้เราจะแนะนำ เซ็นต์เซย่าภาค Next Dimension ศึกถล่มอเวจี ภาคนี้นับเป็นภาคต่อเป็นทางการของเซ็นต์เซย่าที่จบไปในภาคฮาเดส อ๋อ เป็นทางการมากกว่าภาค Lost Canvas อีกนะ อันนี้ก็คือจะเป็นลายเส้นของคุรุมาดะมาซามิเหมือนเดิม แต่แค่ว่าเขาจะเป็นสีสีทั้งเล่ม อืม ประเทศไทย ที่ผมซื้ออยู่มันได้แค่ถึงเล่มห้าเอง ไม่แน่ใจว่ามีเล่มอื่นออกหรือยัง หรือไม่ทำต่อแล้วก็ไม่รู้อ่ะ ใครก็ได้ช่วยบอกหน่อย แต่ค้นรูปใน Google เนี่ยจะเจอว่าออกถึงเล่มสิบสามแล้วนะ ถ้าถามถึงเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็น ก็ยังวนกลับมาที่ Hades เหมือนเดิมอะซึ่งอยากให้ move on ไปข้างหน้าได้แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เขาทำมาให้เราอ่านอีกรอบหนึ่ง แต่ภาคนี้ก็คือจะมีตัวละครที่ชื่ออาโรน เหมือน Lost Canvas เลยนะ ก็เป็นเพื่อนสนิทของเทนมะ ก็คืออาโรนกับเทนมะเนี่ยจะเป็น ตัวละครเดียวกับ Lost Canvas เลย ชื่อเหมือนกัน โดยที่พอมาดู โดยรวมแล้วอ่ะ ก็อาจจะขัดใจกันในเรื่องนิดนึง ที่ว่าไม่น่าแบบ วกกลับไปกลับมาอะไรอย่างนี้ ซึ่งในเล่มแรกเนี่ยก็ จะเปิดตัวเปกาซัสเทนมะ ลองดูภาพสีสิ มันก็ได้ feel อีกอย่างหนึ่งแต่มันดูไม่สวย ไม่คมเท่าตอนภาคฮาเดสนะ แล้วก็ที่สำคัญตัวละคร หน้าเบี้ยว ขาถ่างเยอะมาก คงเป็นว่าเขาลงสีด้วยแหละ ความละเอียดมันเลยดู drop ๆไปหายไปหน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็นภาพ artwork ท้ายเล่มนะ ก็ แรกๆเนี่ยจะคล้ายๆกับ Lost Canvas เลยก็คือจะมีเทนมะมีอาโรน มีโดโก มีชิออน ซึ่งตอนอ่านเล่มแรกครั้งแรกก็รู้สึก อืม นิดนึง อ่า แต่พอเริ่มขึ้นพักเล่มสองอ่ะ ก็เริ่มรู้สึกถึง ความต่างนิดนึง พอขึ้นเล่มสอง ก็ ในเรื่อง ก็เริ่มมา หยิบภาคโอเวอร์เชอร์ที่เป็นภาคโรงหนังโหมโรงเข้ามาใส่เพิ่มนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็มันมีความต่อเนื่องเลยเพราะว่าจำได้ว่าภาคโรงหนังโหมโรงอ่ะ เอ่อคุรุมาดะมาสมิเขาก็เป็นผู้เหมือนประมาณว่าคอยคิดถึงเนื้อเรื่องให้ อาจารย์แกก็เลยคงจะเอามาใส่ในภาคนี้ด้วย ซึ่งก็จะมีเกี่ยวกับทูตสวรรค์แองเจิลด้วยแล้วก็โสมกอรี่คือใช้คำเดียวกันเลยนะ แต่ดีไซน์จะไม่เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นแผนผังพนักตัวละครในเรื่อง เออพอมาถึงเล่มนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเออก็ยังพอดี ยังยังรู้สึกแบบ ออกจากอ่างที่วนอยู่ในนั้นนะนะอืม แต่สุดท้ายก็พอมาเริ่มศึกสิบสองราศีเหมือนเดิม ก็ อยากให้เปลี่ยนนิดนึง มุกมันซ้ำอ่ะ นี่ภาพนี้อีคิเขาเท่เลย พอได้เริ่มอ่านเล่มสามก็รู้สึก เออสนุกนะเพราะว่าตัวละครเก่าๆก็เริ่มกลับมามีบทบาทแล้ว ตั้งแต่เห็นชุนไปเจอเทนมะ แล้วชุนกับเทนมะก็สู้ด้วยกันเนี่ยมันก็ได้รู้สึกบรรยากาศเก่าๆตอนที่ เซย่าจับคู่กับชุน ในภาคฮาเดสนะ ภาคนี้ในเล่มนี้ก็จะมีเฮียวงะโผล่กลับมาด้วย ถ้าโดยรวมอะจะบอกว่าถ้าคนไม่เป็นแฟนอาจารย์อะ ไม่น่าจะผิดหวังนะ แต่ แต่ก็แค่ อยากให้สร้างตัวละครใหม่ๆขึ้นเพิ่มมานิดนึง อันนี้เหมือนกินบุญเก่าหน่อยๆ เอ่อทั้งท่าไม้ตาย ทั้งเงื่อนไขเดิมก็คือ เห็น พลังครั้ง ไม่สามารถใช้พลังเดิมครั้งที่สองได้กับเซนอะไรเงี้ยมุกเดิมมากเลย เออแต่เนี่ยกอรี่มันเปลี่ยนไปนะ ไม่เหมือนกับภาคในภาคโรงหนังที่เคยดู แต่กอรี่มาโซมมาก แต่ดูก็เดาได้แหละว่าคนนี้ต้องเป็นน้องมาลีนแน่ๆ นะแล้วมาลินก็โผล่มาเฮียวงะก็โผล่มา คาดว่าทุกตัวละครน่ะน่าจะ ย้อนไปในอดีต กันหมดเลยนะเพื่อไป สู้กันในศึกฮาเดสคราวที่แล้ว ก็มีตรงนี้แหละที่ทำให้รู้สึกว่าเออ สนุกดีไม่เหมือนเดิมหน่อยอะไรเงี้ย อืมมาถึงเล่มสุดท้ายที่เรามีอยู่ตอนนี้นะเล่มห้า ชุนขึ้นปก เอ่อ เล่มนี้ก็ มีความต่าง นิดนึงสนุกนิดนึงก็คือตรงที่ เดดมาร์กเปลี่ยนไปหน่อยนึง แล้วก็การที่ตัวละครซุยเคียว มาช่วยกันต่อสู้ ตอนนี้ถ้าใครรู้นะว่ามีการทำขายต่อหรือ เอ่อเอามาพิมพ์ต่อใหม่อะไรเงี้ย ก็บอกหน่อยนะเพราะว่าไม่รู้เลย ก็อยากอ่านต่ออยู่ถึงแม้ มันจะเออ อย่างนี้ดีกว่า มาลุ้นให้มันกลายเป็นอนิเมะดีกว่า จะได้มีโอกาสดูด้วย อ่ะวันนี้แนะนำพอแค่นี้แล้ว บายแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย